เอมเบอร์
I feel like this Ursa will have a pretty decent time in the safe lane. Timber will have a great time in his off lane.
โอเควี เวอร์นี่ matchup
And it's about kind of them securing their side lanes and applying pressure.
ถ้าแบบสู้ๆกัน เนี่ยกับเออร์ซ่าก็สามารถ จุกเข้าจุกออกเออร์ซ่าตามลำบากนะ
Of course, Ember v Puck. Yeah.
ไงดี โดนหรือเปล่า อุ้ยเพิ่งใช้แบตเตอรี่เซาด้วย cooldown มาหรือยังฮะไม่รู้โอมาพอดีครับต้องมาช่วยหานะบอกนั่นบีเวอร์ครับ ต้องมาช่วยหานะบอกเพราะมันแรงฮะมันแรงเกินใจจะอดทน damage output มาไม่ดีและเจอ Faerie Fire ครับผมอาจจะเสีย หรือไม่ครับ first blood มาที่ซักซ่าผมและโนเทลบอกขอตาย tower แล้วกันจะได้ให้เขาหารเงินกันไปฮะ ไม่ได้รับเงินเต็มๆ
The next level play.
1-1ครับผม OG ได้ first blood ไปก่อนฮะ
Top tower is under attack.
ตกแบตเตอรี่เซาผม ทีเทอร์ลิงมาทางด้านของโนเทลซักซ่า กระตุกย้ำต่อฮะทางด้านของบีเวอร์ว่าไงก็คอใส่นั่นโนเทลครับ โรริงเก่งชนก็ไปใส่ผมที่ซักซ่าผมเคยสนว่าเนืดลงไว้ฮะ ทางด้านโดซักซ่าวาร์ปกลับไปได้ผมหรือเปล่าไม่ได้ผมเจอโบกครับขาดครึ่งกันไปฮะ โรริงครับผม มาเต็มหลอฟาดลงครับเต็มหลังอีกทีสกายเตอร์จัดการนั้นเซฟไปเรียบร้อยฮะไม่รอด
Dire are scanning.
วาบินลงโรริงมาดักครับผมจังหวะนี้แล้วเตะหินสโลไปใส่นั่นเซฟโดดม้วนมาตบอีกรอบเราเจอล้วนน็อกแบกไปตบท่านเซฟตายดีครับ ตกไปผมนั่นกองแบตเตอรี่ซอฮะ บุกมาผม ตียับไปฮะทางด้านฝั่งซักซ่าไว้ครับม้วนมายับเมื่อต่อผมสกายเตอร์จัดการซักซ่าไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ โบกอีกทีโบกอีกครั้งครับผมเซฟจัดการนฟาต้า ไม่รอดสกอร์เป็น5-3ครับ คู่ดาวมาม้วนอีกทีครับผมสกายเตอร์ผมจัดการไปครับ dominating แบตเตอร์ซอกระตุกย้ำต่อเนี่ยนายจับล็อกเขาคล็อกไว้ครับยังมีอีลาซิอบอกออกไปได้ต่อหรือเปล่าโดนแซฟไปตายหมดเจอโดนทอมสันเองแต่หินสโลครับบีเวอร์ โรริงเก่งเข้าไปฮะ อีลาซิออปาดมาย้ำต่ออีกทีครับใส่นั่นซักซ่า ซาผมไปด้วยเซากระตุกไปไซเลนยัดลงอีกแล้วรอบฮะ ด้านโนของฝั่งซักซ่าไงกระโดดตีครับผมอ้าวซิลิกเชนผูกไม่ติดอีกแล้วฮะ ยังไงกันครับเนี่ยทางด้านทอมสันโดนคริสต์มาเดือดกันไปแต่นั่นมิดวันเก็บปีเวอร์ไปได้ไล่ยิงย้ำต่อที่นั่นนายเฟชิปหลบหนึ่งสเต็ปครับผม จะเป็นวิชเบนผมปักสายยิง ล็อกเก็ตแฟลลงมาครับเสียด้านโนของฝั่งเรนดอปแล้วก็ฮุกมาต่อยังมีกระตุกแปดเดอร์ซาวครับผม ยังไงครับรั้วคูดาวโยกหลบเล่นโรลลิ่งบอลเดอร์จะได้บีเวอร์เป็นแต่บีเวอร์เตะหินครับผมแล้วก็ใส่เลยมาต่อซักซ่าตายฮะแล้วก็มีรีโลเคตมาเก็บงานหน่อยครับผมทางด้านปักปั๊มขึ้นไปครับเมจิกวอน กระโดดตีย้ำอีกทีครับผมแล้วก็ชิวคุชิถอยออกไปผมยังฆ่าปักไม่ได้ผมท็อปสัน ก็เรมเนน
Radiant's top tower is under attack.
วางทิ้งไว้แล้วก็วาร์ปกลับไปเติมเลือดฮะ และนี่ครับผมยังไงต่อ ฝั่งทางด้านโนเทลผมเจอไล่ล่าหรือเปล่ามีการครับปลดสายแล้วก็ลิงก์ต่อผมเอาทางด้านโอทามมิ่งครับในการลิงก์กันไปนั่นเองฮะ และนี่ครับผมนายสวยออกมาอีกที ด้านนี้ก็เปิด power clock กันไว้ฮะ โรลลิ่งกิ้งย้ำมาครับอัดหนักไปที่เราเอลเดอร์ท่าน
Radiant's top tower is under attack.
เอลเดอร์ท่าน เรียบร้อยครับผมสกายเตอร์จัดการไปครับเมกาคิว ดีมคอยดึงจับล็อกไว้ยังไงดอกซีลิงเชนล็อกไว้ก่อนครับท็อปสันครับแล้วก็ถอยกลับฮะ ด้านตัวของฝั่ง คอกเวิร์กโดนไล่หรือ เปล่าฮะ
Dire's middle tower is under attack.
คอกเวิร์กถอยออกไปได้แต่เจอโรลลิ่งไล่ตามครับ
Dire's are fortified.
กระตุกไปแบบด้วยเซาผม จังหวะนี้
Radiant's top tower is under attack.
ด้านนี้ก็เปิดครับผมโอเวอร์พาวเวอร์จะเข้าไล่ตบแต่ว่าเข้าระยะทางไปแล้วฮะ แล้วก็ซิลิงเชน หนึ่งจับล็อกต่ออีกทีครับผม
Radiant's top tower
เปิดมาจังหวะนี้มาฟรีซิ่งฟิลไปแป๊บหนึ่งครับผมโดนฮุกตัดดิสเบิลไปกระโดดตีฮะแล้วก็เรมเนนปาดมาย้ำต่อทอมสันด้านนี้ก็ผมก็ม้วนออกไปฮะสกายเตอร์ ซิลิงเชนล็อกครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
ด้าน นี้ครับโบกใส่เข้าไปเอาทอมสันจัดการด้านบีเวอร์ร็อกเก็ตแฟร์ปาลงมาโดนครับที่ฟาต้าแล้วก็นาย ยิงดับเบิลแท็กใส่สายฟ้าสเปซไปครับผมชูกุชิอ้อมหลบนะฮะเรมแนนครับผมซิลิงเชนหนึ่งจับล็อกไว้ใส่ด้านปัก ดีแล้วซีออฟครับผมลงมาครับด้านใน โรลลิงเดชเฉือนไปผม33แล้วก็ชูคุชิมาครับผมมิดวันแล้วก็โนเจลฝั่งด้านนี้ก็ตกไปแบบที่เซาย้ำต่อฟาต้าเรียบร้อยดับเบิลคิวนั่นมิดวันฮะ ดีโลเคครับผม ฝั่งทางด้านนี้ครับเออร์สปิเตอร์ครับรวบตึงไปครับทิมเบอร์เชนถอยออกไปชาครามดึงไว้ก่อนฮะเตอร์ตี้ทีทิมเบอร์เชนไปอีกครับผมจุกไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ต้องเอาครับลงทุนมาขนาดนี้แล้วจะมีอะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่าของไม่ติดไม้ติดมือครับผมแล้วสกายเตอร์จัดการปาดนั่นโนเทลตายไปฮะ
Radiant.
เชนไป โรริงตามฮะ
Dire's middle tower is under attack.
ฝั่งทางด้านนี้ครับฮุกมาย้ำต่อผม อีลาซิออฟผ่านเข้าไปอีกทีผมแล้วก็โดนดีมคอยสวนมาจากนี้โดนตีกวาดไปเรื่อยฮะด้านตัวของฝั่งเซฟผมจัดการ ของนายไปได้ผมซักซ่าเสียไปผมทอมสันก็ตายครับเหลือนั้นสกายเตอร์กันต่อเซฟโดนหนักเซฟโดนโบกเข้าอัดไปชะครามดึงนั้นเซฟไว้แล้วทีมเชนย้ำต่อสตอมเหยียบหลับลงไว้ก่อนฮะ
Dire's middle
แล้วเตะหินมาใส่นั่นเซฟผมจุกๆกันไปด้านตัวของวีเวอร์ก็ไขหนักผมอัดลงไปที่สกายเตอร์สกายเตอร์ผมโยกหลบนั่นเออสปินเตอร์ไปได้ผมสายฟ้าสเปนดอกนี้ไม่ออกครับผมชูกุชิไทยไปเลยแล้วกันแล้วโรลลิ่งดักไม่ได้ผมถึงด้านตัวของฝั่งบีเวอร์แล้วบีเวอร์ตายครับผมดับเบิลคิวกันได้มิดวันส
Radiant's middle tower is under attack.
ตอมหลับลงไว้แล้ววาร์ปกลับไปได้ผมนั่นเซฟผมลากนั่นทีมซอไปไกลมากทอมสันเรมนั้นมาเก็บที่รับเบอร์ดเมจทอมสัน โดนตีย้ำต่อฟาดใส่เข้าไปใส่นั่นเตอร์ทีทีทิมเบอร์เชนออกไปแล้วก็วาร์ปกันว่าวาร์ปกลับไปได้ผมรอดไปอย่างหวุดหวิดครับ
Radiant's middle tower has fallen.
เซลิงเชนดึงกันไปครับผมเปิดมาตบยับใส่หรือเปล่าทางด้านนี้ครับหวดอัดเข้าไปนายบอกจากการซักซ่าของทอมสันการบีเวอร์ไปฮะ เสียไปผมคอกเวิร์กแล้วก็เอิร์ธสปริตครับแล้วนี่เรมแนนมาผมเอมเบอร์ซิงเชนล็อกไว้ที่เออร์ซ่าทางด้านนี้ไงต่อครับฝั่งนี้ตบยับยับผมนายตายผมหรือเปล่านายจัดการเรื่องของโนเทลผมแล้วมิดวันไปด้วยครับผมเพราะเราคู่กันนะ โอ้โหยีดีเอาหน้าไปแนบครับไล่กวาดครับผม มาจังหวะนี้ครับ ฝั่งทางด้านนี้ตัวของ รักซ่าผมละลายผมสกายเตอร์จัดการฮะแล้วก็เอิร์ธสปินเตอร์จับรวบตึงมาย้ำต่อละลายไปอีกครับสกายเตอร์และนี่ครับผมทางด้านตอนนี้ทรีใต้ไปครับเออร์ซ่าที่มือสอบไปฮะ และทางฝั่งนี้ของฟาต้าก็ไม่หลอกสายฟ้าฟาดหลังไปครับจากด้านมิดวัน กัดแบบเต็มๆหลบครับผมจังหวะโดดพอดีครับทอมสันคือกิ้งไล่จับยากฮะ ไซโคนครับผมเออร์สปิเตอร์ครับนี่ครับโดนรวบตึงสองครับหายไปเลยครับสกายเตอร์ แล้วก็เติร์ดทีครับผมโดนครับ ถ้าหลบทางด้านเซฟไม่ได้นี่ก็โดนลดรีซีทไปครับแบบเต็มข้อผมและนี่ครับจะเอาทางด้านของฝั่งโลชาแต่ว่าก็ทุนด้าไม่ยอมครับทุนด้าผมก็ใส่ผมตีกวาดกวาดมาติดใส่เล่นผมทำแหลมไม่ได้ครับมิดวันตายไปครับแล้วฟีซิ่งฟีมาเต็มข้อผมทอมสันตายผมแล้วก็ทางด้านของฝั่งโนเทลไม่รอดฮะ แตกสีครับโอจีฮะ ดูภาพช้าอยู่แท้โอ้ไม่ ลงอ้อมมาต่ออีกครั้งครับผม ฝั่งนี้ ฟาดข้ามครับผมทำแลบย้อนได้ เกือบตายครับผม เล่นช็อตเสี่ยงตายหวาดเสียวเอ้ามีคนเข้าคุณตำรวจยังไงดีกระตุกใส่ครับกระชากใจใส่ไมเดนและโนเทลตายไวโอมถ้าได้มีวันโดนล้วงหลังหายไปเลยครับผมกวาดหลังเอ็นเรดตีหน้าไปครับ แล้วก็สแต็กได้ฟูลี่สไว้ยังไงต่อดีเรียบร้อยผมตอนนี้ทีครับดับเบิลคิวไปเลยทีเดียวทีมเชนย้ำต่อฮะใส่โคนปาดขึ้นไว้แล้วก็โดนมาซิงเชนยัดลงต่อแรมนั้นถอยออกไปครับ เอาละฮะท็อปสันถอยครับตอนนี้เงินกลับมาเท่ากันครับโมเมนตัมเปลี่ยนฮะ เจอความแรงความร้ายกาจครับผมของทางด้านทีมทุนดราครับโกเชนมา 1,400 ครับตอนนี้
มันช่างกระตุกจิตกระชากใจจริงๆท่านผู้เจริญ
ซิงเชนหนึ่งจับล็อกไว้ ลีลาซิลอฟถอยออกไปผม เรมแนนเปิดมาอีกทีครับ ยังไงต่อทางด้านตัวของฝั่งเนี่ยฮะทางด้านนายเรียบร้อยไปครับตบยับยับอีกที ยิงกดลงไปผมโดนเซเลนหรือเปล่าชูคุชิเอาไปได้ผมมิดวันเออสปิเตอร์อู้รวบเต็มมาดอกนี้ผมเต็มข้อฮะแต่เขาเปิดเอ็นเรดอยู่ยังไงต้องถอยก่อนหรือเปล่าเออซ่ากัดฟันตีใส่ไปทอมสันตายและนี่จับล็อกพาวเวอร์คอไว้กระตุกจิตกระชากใจผมกระชากวิญญาณเปิดโกเซปเตอร์แทงกันไว้ก่อนซักซ่าแล้วนี่เสียอยู่จีสไปผมเออซ่า
แค่คำราบเนื้อเรื่องที่น่าปวดหัวนี้ก็จะจบลงแล้ว
ทีมเบอร์เชนเปิดมาย้ำต่ออีกทีครับทางฝั่งโนเทลผมพยายามครับบอลสปีด ยิงย้ำต่อยิงสุดบอลสปีดมาต่ออีกรอบไล่บทไปใส่หน้าโนฟาต้าซื้อเกิดมาได้ไปกันไปเยี่ยมลำลุงครับเซฟแต่เซฟโดนเฉือนต้องบีเคบีเดินเข้าใส่บีเคบีเดินเข้าใส่ยังไงดีครับทีมเชนเปิดมาย้ำต่ออีกทีทางด้านสกายเตอร์โดนโบกครับผมแน่นรถรีซีไปรถเป็นข้อแต่ตอนนี้ครับผมทีมเชนปานผมทางด้านมินวันโยกหลบไปเรื่อยหรือว่าจะเป็นสายฟ้ารอก่อนระบบชูคุชิทามมิ่งไปครับผมมิดวันครับ double kill ฮะ รอใช้ damage เว้ยครับผมแล้วก็โจมตีทับกันไปส่วนเซฟวาร์ปกลับไม่ได้เกือบโดนทางด้านนายโฉบตายฮะ สุดจริงสุดจังครับผม แล้วก็ชกรามปาดลงกันยับต่ออีกทีผมจะได้โดนของฝั่งฟาต้าผมเรียบร้อยไปฮะ ไม่รอด แต่มีครับผมยังไงครับใส่กดไว้สปินเตอร์จับรวบตัวมาไปแล้วไอโอครับผมลูกโป่งแตกไปซักซ่าก็ตายครับ เอาแล้วก็ฆ่าได้เพียงแค่ไมเน่นผมเสียไป2กับโอจี ความหิวมันห้ามไม่ไหวผมแล้วกระโดดแซบเข้าไปใส่ครับผมที่นั่นบีเวอร์ตรึงไว้อยู่ฮะ เปิดมาจังหวะนี้ครับผม โดนตีย้ำลงต่อฮะทางด้านตัวของฝั่งบีเวอร์ว่าไงบอกบีเวอร์ละลายไปครับโดนนั่นมิดวันหมดแต่นี่นายครับผมก็จัดการเรื่องซักซ่าผมเขาเวิร์กตายครับผมแม่งใช้ระเบิดย้ำต่อไล่ปาดครับผมใส่นั่นโนเทลใส่โคนยังไงดีโนเทลเจอฟีซิ่งฟิลเข้าเต็มของไทม์แบบย้อนไปก่อนแล้วก็ชูคุชิถอยออกไปครับบีเวอร์มิดวันตายไปสามครับโอจีโดนเซเลนแต่ทางด้านทอมสันช่วยครับผมซิลิเชนจับล็อกขาด้านหัวของฝั่งปักไว้ครับ โลริงเก่งมา ฝั่งทางด้านนี้ไงครับยิงเข้าย้ำต่อใส่ครับ ทางด้านตัวของฝั่งวีเวอร์ครับผมละลายไปครับเปิดมาเพราะครอบนี้สปินเตอร์จับรวบตึงผ่านมาใส่โคนก็ขึ้นย้ำไว้โบกย้ำรัวใส่เดอร์สกายเตอร์วีเวอร์ถอยออกไปด้วยผมแรมเนนปาดเข้ามาปาดไปกับผมไซเดอร์สกายเตอร์สกายเตอร์ตายผมแล้วก็ไซเลนยัดหลอดสวนไปไซเดอร์ซักซ่าเสือกซ่าเรียบร้อยฮะ33-29ครับผมสปินเตอร์ผมอีกแล้วครับผมมุมแคบนี่เล่นมุมนี้ตลอดครับโอจีมุมหากินครับผมแต่ทางด้านของมิดวันก็ตามเดินครับผมโดนทางด้านเออร์ซ่าโบกตายไปฮะเออร์ซ่าสกายเตอร์ผมตบยับยับใส่เดอร์เซฟครับได้ล่างอีมูนมาโบกกับคืนไปโบกย้ำรัวครับผมเปิดเอ็นเรนมาตีสู้ครับผมสกายเตอร์แล้วตอนนี้ซักซ่าตายผมโรริ่งครับผมใส่เข้าไปที่ด้านฝั่งโนเทลไงต่อเอาเฮกเปิดมาจังหวะนี้เต็มข้อผมนั่นทอมสันตายครับฝั่งด้านทีมครับทุนด้ามีเฮกแล้วและนี่ครับโนเทลไม่รอดผมโดนเรื่องหมูบีเวอร์ครับไขมาแบบหนักครับผมเรียบร้อยไป ซื้อเกิดมาผมถึงด้านของโนเทลแล้วตอนนี้เซฟครับผมเซฟผู้ยืนหยัดเซฟผู้ยืนหยัดเซฟบอกว่าโบกหมดเซฟบอกว่าเซฟโบกหมดครับผมเซฟบอกว่ามาใส่เดียวได้หมดใส่เดียวได้หมดมาสิมาสิมาสิจ้ายังไงดีเซฟบอกว่าสปริตมาแล้วดึงมาโดน2โดน3หรือเปล่าเลยครับรอดึงแล้วอยู่บีเคบีมาโบกครับผมปาดสเปนไปเซฟบอกว่าใส่เดียวได้หมดครับขุนค้อนขุนค้อนมาต่อทีมเจนปันมาแล้วฮุกมาตัดหมดนั้นซักซ่าเซฟบอกว่ารอขุนค้อนก่อนยังไงดียังหน้าดูของฟาต้ากระตุกย้ำรัวๆเรียบร้อยผมฟาต้าตายฮะเซฟก็ผมขึ้นมาผมได้ฮิล ด้านนี้วับกลับกันไปผมเทเลทุนด้าบอกไม่ไหวผมโดนไขอย่างหนักฮะเจอขุนค้อนครับเซฟครับผมตอนนี้ครับจัดการปักไหมฮะ เอจิตอยู่ที่นั่นวีเวอร์ครับผม ตอนนี้เริ่มแบบโมเมนตัมกลับมาที่ OG อีกครั้งครับอาเกต ดิมเบอร์เชนครับผมเข้าไปต่อเอ้า โอ้หมายครับผมเอมเบอร์ตายครับจังหวะนี้หมดจะเสียก็เสียง่ายยืนใน low ground ผมในขณะที่ทุนด้าผมยึด high ground ไม่ได้และทางด้านมิดวานผมยิงตึงหนืดไม่อยู่เจอฟอนไปดึงจับล็อกขาไว้โหลตลอบเครื่องเรื่องของฟาต้าไซโคช่วยกับเตอร์ที่ทรีเซฟเข้ามาอีกแล้วสตอมหลับลงไว้ไม่ได้ผมเปิด BKB เข้าใส่ครับสกายเตอร์โดนฮุกครับผมแล้วก็ยังไงดีครับเออร์สปิเตอร์จับรวบถึงหรือเปล่าไอ้เอ้ามิดวันยิงสกายเตอร์ละลายไปผมหลังจากที่แอนเรดหมดฮะเข้ามาซื้อเกิดแล้วไซเลนลงไป3ต้องจุกออกไปก่อนครับทางด้านตัวของฝั่งปักนี่โดนดิซ่าไปฮะ ตรงนี้ครับผมสตอมหลับแบบสุ่มๆไว้ครับผมเกือบนะฮะไปเกี่ยวเนเออร์สปริตครับเซฟขุนคอนผมมีเรื่องฮาวเบิร์ดด้วยครับในการ disarm เองบอลสปีดมาผมยิง tower รัวๆครับมิดวันไม่สนใจอีกแล้วฮะสครามดึงไว้ครับมีไอออฮิวอยู่แล้วก็ชูคุชิถอยออกไปครับ ขอบคุณคุณณัฐยงนะครับผม supporter บอกอ๋อมิดวันไม่นะ มิดวันเสียได้เลยจีนไปแล้วโดเทลผมจะเป็นนะเสริมเข้ามาหรือเปล่ายิงใส่ครับผมโดเทลแตกครับลูกบอลครับอยู่ในกลางดงอยู่ในกลางโดนฟอนไปฮุกมาจะสเปนผมซักซ่าจับรวบช่วยไว้ได้2ครับโปรยเดสวอลไปแล้วตอนนี้ครับเซฟก็ตายครับเอาขุนค้อนตายขุนค้อนไม่มีบายทำแลบย้อนไปก่อนแล้วนี่ครับชูกุชิโดนฟอนไปดึงจับล็อกอีกแล้วฟาต้าฟอนรัวๆฟอนแบบไม่หยุดแล้วก็ตายไปผมเลือดมิดวันใส่คนขึ้นต่อไม่ให้กลับเขาไม่ให้กลับเขาไม่ให้กลับแล้วแตกไปอีกหนึ่งครับผมตอนที่ทรีครับ double kill ครับ tower มัน อิ่มอร่อยครับผมแต่คนนี่ฮะโดนสวนไประเบิดหมดครับผมแตก4ครับ OG ไม่มี buyback ครับผมคอกเวิร์ก IO แล้วก็เอลเดอร์ไททัน เสีย Aegis ครับผมแล้วก็ย้ำลงต่อนี่ฮะ stomp ลงไปหลับได้แค่เพียง นี่ฮะหนึ่งตัวเท่านั้นครับผมแล้วเคาะปลุกขึ้นมาทางด้านของตัวที่ทีก็ไล่ย้ำต่อครับผมมิดวันเข้าไปแหลมฮะรู้ว่ามี Aegis ครับผมแต่ฟอร์สไฟมันห้ามไม่ไหวครับผมเนื่องจากว่ามิดวันเนี่ยไม่มี BKB ผมโดนไปได้แช่รัวๆแช่แบบไม่หยุดครับผม ตามติดกันไว้ฮะ โลเรเก่งมาชนจังหวะนี้ครับผมใส่หนักครับโบกยับรัวๆจับล็อกพาวเวอร์คล็อกไว้ผมแล้วก็นี้แรมแนนเปิดมากระโดดแซปไปอีกครั้งครับผมถึงหน้าตัวของตอนที่ทีมบทมิดวันตายเออซิพิเตอร์จับรวบมาสกายเตอร์ไม่เจ็บผมเปิดเอ็นเรดเข้าไปอยู่แล้วตอนนี้โนเทลตายไปครับผมเหลือแค่เพียงนั่นทอมสันครับมิดวันยังไงเซฟลุยต่อครับผมมิดวันยิงซื้อเกิดทำแลบย้อนกลับมานั่นเองครับทอมสันก็ตายทอมสันซื้อเกิดมาฮะด้านตัวของฝั่งเซฟจัดการสกายเตอร์ไปอย่าอยู่ใกล้เซฟอย่าอยู่ใกล้เซฟสตอมทันหรือเปล่าไม่ทันผมว้าวกลับไปได้ผมบีเวอร์ฮะ เอาตีโลชานะครับ มาจังหวะนี้ครับผม ลงไปย้ำต่อฮุกย้ำต่ออีกทีครับผมทางด้านโดของฝั่ง เอิร์ธสปินเตอร์จับรวบตึงไว้ครับผมใส่เต็มครับ ฝั่งนี้แรมนั้นเปิดผ่านเข้าไปครับยัดลงต่อยัดปาดไปปาดกับนายจัดการเรื่องนี่ครับผมโดนเซฟครับผมโบกคลาลายเหมือนเซฟ triple kill ครับเฮ้ยเอิร์ธสปินเตอร์เต็มดอกแล้วก็ไล่โบกครับผมตีกระจายครับแล้วฟาต้ายังไงต่อฟาต้าไม่รอดจะ flicker หนีไม่พ้นอยู่ดีฮะ โอ้ย
มิดวอสเซ
ชัก คอยเปิดมาผม ทางฝั่งนี้ครับชาคราเปิดผ่านไปกับผมแล้วนี่ฮุกสวนเลยแบบแรกชีวิตครับซักซ่าฮะ ยังไงต่อซักซ่าติดอยู่ในกลางดงซักซ่านี่ cut off backline รัวๆแซฟไปทีใส่หน้าโดของฝั่งสกายเตอร์ยืน high ground ไว้ก่อนครับท็อปสันหอคอยทมิน หอคอยทมินแล้วค่อยรอลงไปกระโดดแซฟต่อเอ้าไฟโหลดไม่ทันครับผมท็อปสันโดนปาดกลางอากาศถ้าเดินมิดวันต้องเข้าทำแล้วตอนนี้มิดวันโดนเฮกไปโดนโบกยับยับอย่าบอกนะว่าเสียนั่นเอจินไปครับยอมเสียไปก่อนแล้วเซฟมาบอกขุนค้อนบอกรอแป๊บ สปิตเตอร์มาคูดาวมาหรือยังผมไซโคนครับผมตัดไว้ก่อนครับตัวของเตอร์ดี้ทีโดนยิงครับผมมาแบบหนักทีมเชนไม่ได้ผมเจอเซฟเหยียบค้างหนึ่งไว้ฮะแล้วพยายามจะทีมเชนตอนเจอฮุกมาจากเดินซักซ่าผมปิดถึงหน้าทีมสองไป120 วินาที เปิดมาผมยิงเคาะกันไปฮะ สปินเตอร์จับรวบเติงย้ำต่อทางด้านของฝั่งสกายเตอร์ผมโดนเหยียบย้ำลงไปหายไปเลยผมหายไปกับการเหยียบแล้วเรมเนนปาดไป2ครับผมเรื่องโดของฝั่งทอมสันแล้วตอนนี้ครับเรมเนนบทต่ออีกรอบทีมไวครับทุนด้าผม ปิดเกมเลยหรือเปล่าพี่ชายคลิปยังไม่ดัน GG ขอผมทุนด้าผม OG ครับได้ต่อชีวิตไปหนึ่งเฮือกครับผมไปลุ้นว่าทุนด้าครับผม พี่ชายคนนี้จะชนะทีมลิควิดแล้วก็มา tiebreaker กันอีกละรอบหรือเปล่าครับโนเทลครับหน้าตึงกันเลยทีเดียวฮะ มิดวันนี่กัดนิ้วกันเลยทีเดียวครับผมเจอ โบกครับผมเจอโฉบยับไปหลายต่อหลายรอบครับผมแต่เซฟคนนี้บอกเลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนผมขุนค้อนนะ เป็นขุนค้อนผมที่ทำให้นะ เกมครับผมของ OG ไม่ถูกทิ้งไปฮะ